วัสดีครับวันนี้พามาชมบ้านหนึ่งหลังครับ โครงการพฤกษาวิลเลจสิบเอ็ดครับ ตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีครับ เนี่ยหลังนี้เลยครับเพิ่งรีโนเวทใหม่ ยังไม่มีผู้อยู่อาศัยเลยครับ เดี๋ยวพาชมด้านในเลยครับ ตรงนี้จอดรถได้ประมาณสองคันนะ สองคันนี่โปร่งๆสบายๆเลยฮะ พื้นที่ใช้สอยก็ ห้าสิบจุดสี่ ตารางวาครับแบบนี้ เหลือๆเลยครับ อันนี้เพิ่งรีโนเวทใหม่ทั้งหมดนะครับทาสีบ้านใหม่ทั้งหมด เนี่ยครับ รั้วอะไรอย่างนี้ทาสีใหม่หมดเลย ตัวบ้านสมบูรณ์มากเลยครับ พาชมด้านในครับ ด้านในจะมีทั้งหมดสี่ห้องนอนครับ สองห้องน้ำ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอห้องโถงก่อนครับ ใหญ่เลยครับ นี่ที่ผมพาชมครัวฮะ อันนี้จะเป็นซิงค์ครัวครับ ปั๊มน้ำพร้อมครับ พื้นที่เหลือๆเลยนะครับหรือจะตกแต่งรีโนเวทเนี่ยเปิดหลังคาบนออกก็ได้ครับ ด้านล่างก็จะมีห้องโถงเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำ นี่ครับแล้วก็ หนึ่งห้องนอนครับด้านล่างห้องกว้างพอสมควรครับ นี่เก็บของนะครับใต้บันได เครื่องปรับอากาศมีทุกห้องครับ นี่เดี๋ยวพาชมชั้นสองครับ ขึ้นมาชั้นสอง เนี่ยครับก็จะเห็นเลยนะว่าตัวบ้านเนี่ย ทาสีและรีโนเวทใหม่ทั้งหมดครับ ยังไม่มีผู้อยู่อาศัยเลยครับ เนี่ยครับพื้นเพินก็ทำใหม่ทั้งหมดฮะ บ้านนี่คือนำกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยครับ ห้องนอนครับอันนี้ แล้วก็ ห้องน้ำสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องใหญ่ครับ มีระเบียงครับ เครื่องปรับอากาศนี่คือทุกห้องนะ บรรยากาศคือเงียบสงบแล้ว เหมาะแก่การพักผ่อนครับ ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ หรือแอดไลน์ก็ได้ครับที่เบอร์ ศูนย์แปดเก้า ครับ ศูนย์แปดห้า ครับ แปดห้าหนึ่งห้า ครับ นิวครับ บ้านเขียวก็เบอร์นี้ได้เลยครับ แอดได้เลย แล้วก็ช่องทางที่มี YouTube ไหม มี TikTok ด้วย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ